แต่ก่อนที่เราจะเริ่มอ่านคำกันนะคะ ให้เด็กๆไปหยิบเอกสารเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยแบบนี้มาก่อนนะคะ จากนั้นให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ สิบห้า ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มอ่านคำกันเลยนะคะเด็กๆ โค คอโอ โค โค คอ โอ โค โซ ซอ โอ โซ โซ ซอ โอ โซ โน นอ โอ โน โน นอ โอ โน โม มอ โอ โม โม มอ โอ โม โล ลอ โอ โล โล ลอ โอ โล โค คอ โอ โค โค คอ โอ โค โซ ซอ โอ โซ โซ ซอ โอ โซ โน นอ โอ โน โน นอ โอ โน โม มอ โอ โม โม มอ โอ โม โล ลอ โอ โล โล ลอ โอ โล สำหรับขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนการฝึกอ่านคำ ในขั้นตอนนี้เด็กๆสามารถดูคำได้จากเอกสารเรียนออนไลน์ในหน้าที่ สิบห้า หน้านี้นะคะ เมื่อเด็กๆฝึกอ่านจนคล่องแล้ว อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอส่งกลับเข้ามาให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูรอฟังเสียงของเด็กๆอยู่นะคะ